อะไรดี
เหมยลี่
MFGN อะไรดี
อ่ะมีคนเดียวไม่จับมือกับเพื่อน
ขอเสียงดังๆอีกหนึ่งที MFGN อะไรดี
สู้จ้า
สำหรับรางวัล Queen of People Choice หรือ
เดี๋ยวมาลุ้นเหมยลี่กัน
Popular Vote
เข้ารอบไหม
ยินดีด้วยกับหมายเลข MFGN
ยังไง
05 ครับแจ็คกี้พงเทพศรีกำเนิด ซึ่งแน่นอนนะครับเธอจะได้ผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายไปเลยทันทีครับ
Popular Vote
แล้วการนี้นะครับคุณเมย่าซันซัน Miss Fabulous Thailand 2023 จะเป็นผู้มอบสายสะพายให้กับเธอครับ แสดงความยินดีกับเธอด้วยนะครับและขอบคุณคุณเมย่าซันซันครับ Miss Fabulous Thailand 2023 มากๆเลยนะครับ ผ่านเข้ารอบไปแล้ว1ท่านครับ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับกับอีก5หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบ6คนสุดท้ายนะครับ ผมจะประกาศแบบไม่เรียงหมายเลขไม่เรียงคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เหมยลี่ เฮ้ย
ท่านต่อไปที่ผ่านเข้ารอบ6คนสุดท้ายขอแสดงความยินดีด้วยกับ
ลุ้นน่ะ
MFGN เบอร์อะไรดีครับ ยินดีด้วยกับ MFGN 11 นพยนต์ดากระตั้งส่วนยศครับ
พี่นกนะคะ เข้าแล้วจึงเบอร์
ต่อเลยแล้วกันนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับ MFGN MFGN 02 ครับเจอตันโสภิตาสากุลา
อุ้ย ลุ้น ยังไง
หมายเลขต่อไปนะครับที่ผ่านเข้ารอบ เป็นเลข2ตัวครับ
อ่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับ
เหมยลี่ต้องมาแล้ว
MFGN
เอ๊ะเหมยลี่ตัวเดียวปะ
114 ครับคุณ
อ๋อ
JR ป๊อปกรรมพัชรรักการค้า เหลืออีก2ท่านสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบครับ
เหมยลี่
ขอแสดงความยินดีด้วยกับ MFGN 1 ครับบีมอุมาวดีปินตา
พี่เพชรยังไม่มา
เหลือที่สุดท้ายนะครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้าย
ยังไงอ่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับ MFGN MFGN อะไรดี
เหมยลี่
MFGN 7 มนวดีสุภานันท์ครับ และตอนนี้เราได้ผู้ผ่านเข้ารอบนะครับทั้ง 6 หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับ
มันต้อง
3นี่และในช่วงเวลานี้นะครับเราจะประกาศผู้ที่จะได้เป็นตัวแทนภาคเหนือผู้ชนะเลิศและได้เป็นควีนภาคเหนือทั้ง 3 ท่านนะครับ
ไม่
พร้อมไหมฮะทุกคน และผู้ที่ชนะเลิศเป็นคนแรกนะครับได้เป็นตัวแทนของทีมภาคเหนือของเราขอแสดงความยินดีด้วยกับ MFGN อะไรเด MFGN อะไรเด
นกยลดา
จัดให้ตามคำขอครับ MFGN 11 นกยลดาเกริกกล้องสวนยศครับ
เหมยลี่
ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณบารมีประสิทธิพงศ์ทีมผู้บริหารจากอีเดนคลินิกครับจะได้มอบสายสบายครับ
เลิศ พี่นกเหมยลี่แล้วก็ชุดขาว
และขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณพิพัฒน์กันทรันครับหรือว่าพี่ออสเชียงใหม่นะครับ Regional Director จะได้มอบช่อดอกไม้ให้กับ MFGN 11 นกยลดาเกลิกกล้องสวนยศครับ
ก็คือ อันนี้ลองไหม หรือยังไงเอ้า หรือว่าสามตำแหน่งคือ ที่หนึ่งเหมือนกันหมด
ต้องขอขอบพระคุณผู้มอบรางวัลของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ ไปต่อเลยละกันนะครับสำหรับผู้ที่ชนะเลิศเป็นคนที่สองนะครับและได้เป็นตัวแทนของหัวเมืองเหนือของเราครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับ MFGN อะไรเด MFGN
07 07
14ครับ JR ปั๊บกับพัชระรักการค้า แล้วการนี้นะครับเรียนเชิญคุณกฤษศรีแสง General Manager ลานาดีเซียแฮร์สลอนครับ จะได้มอบสายสะพาย และคุณวุฒิพงษ์ดวงที่มา CEO จากลุกเกอร์ไทยแลนด์นะครับ จะได้มอบช่อดอกไม้
ตอบคำถามดีนะ
ให้กับ MFGN 14 นะครับ JR Bubble Gum ครับ ขอบพระคุณนะครับ ผู้มอบรางวัลของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ และยินดีด้วยกับ MFTN 14 นะครับ
เฮ้ยคนหนึ่งไมลี่เด้อ ไมลี่
อีกหนึ่งหมายเลขครับ ที่เป็นผู้ที่ชนะเลิศคนที่
07
3 และเป็นตัวแทนของกลุ่มภาคเหนือของเรานะครับ
07
ยินดีด้วยกับ MFTN อะไรเด้ MFGN อะไรเด้
อ่ะมีคนเดียวไม่จับมือกับเพื่อน
ขอเสียงดังๆอีกหนึ่งที MFGN อะไรเด้
07
ยินดีด้วยกับ MFGN 01 ครับบีมอุมาวดีปิมปา ขอเรียนเชิญคุณพจีนุชมงคลสวรรค์นะครับ Sales and Marketing บริษัทชิดลมเชียงใหม่นะครับ จะเป็นผู้มอบสายสะพายและผู้
ก็คือว่า ไม่เป็นไร คือทุกคนเก่งมากจริงๆ6คนนี้ใครก็ได้แหละแต่ว่าคือเราอะอยากเห็นเพื่อนเราแบบถึงฝั่งฝันสักทีเพราะว่าเหมยลี่อะ อยากมา Miss Fabulous มากแบบมากเลยนะมากแบบมากถึงขนาดแบบว่า ตั้งความหวังว่าจะต้องได้มา Miss Fabulous Thailand จริงๆสักปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งวันนี้คือแบบ คือเพื่อนผิดหวังอะ แล้วเราก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเหมยที่ ลงทุนไปประกวด Miss Fabulous ด้วย คือเหมยลี่ตั้งใจมากเลยนะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เหมยลี่คือ ทุ่มทุนให้กับ Miss Fabulous จริงๆ แล้วก็ เสียดายอ่ะที่มันจัดติดต่อกันเกินไปอ่ะเช่นแบบภาคอีสานก็ชนกับภาค เหนือ ภาคเหนือก็ชนกับภาคใต้ก็เปิดรับสมัครแล้ว แล้วก็ ยังไปต่อไม่ได้หรือว่ามิสขี้เมาอย่างเงี้ยเหมยลี่ก็ สมัครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าติดภาคเหนืออยู่ ทีนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ กับแก้มือปีนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ก็อยากขอทุกคนนะคะ เข้าไปร่วมโหวตให้กับเพื่อนเด่นด้วยเนาะแบบให้ได้เป็นแบบแบนตันชอยใน Mister Fox นะคะ คือแบบ เราเห็นความตั้งใจของเพื่อนเรามากๆ มากๆ มากจริงๆ กับ การประกวด Miss Fabulous ทั้ง2ปีที่เธอแบบได้พยายามเนาะ แต่ว่าถ้าปีนี้ไม่ได้ไปยังไงนะ เหมยลี่ปีหน้า นี่ก็เชียร์ให้เพื่อนไปอีก ก็เป็นกำลังใจให้เหมยลี่ด้วยนะคะอ่ะทุกคนยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด่นด้วยนะคะ คลิปนี้ 3 คนเก่งมาก จริงๆอ่ะ เราก็เต็งน้องชุดขาวไว้แล้ว แล้วก็พี่นกยลดา แล้วก็เหมยลี่อา3คนเนี้ยที่เราแบบ เราเชียร์ แต่ว่าอีกคนนึงเขาเข้ามาเราก็ดีใจแทน แต่ว่า เราก็เสียใจที่เพื่อนเราแบบไม่ได้เข้าเนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับการประกวด Miss Fabulous ในปีนี้เนาะ เก่งมาก